คงจะเล่าย่อๆผู้ส่ง case study มาได้เขียนมาอย่างนี้นะจ๊ะ อ่านไปเรื่อยๆฟังต้องยาวสักนิดหนึ่ง
ครับ
เราจะได้เข้าใจ
ครับ
แล้วก็เผื่อไว้ทางบ้านที่เขาไม่เห็นภาพ จะได้ยินเสียงด้วย เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีกรณีแม่และลูกเสียชีวิต เรื่องนี้ส่งมาเดือนพฤศจิกายนนะ
ครับ
มันกี่เดือนกันไปแล้วเนี่ย
6 เดือน
พฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนาเมษา6 เดือน
6 เดือน
โอ้ เพิ่งเห็นเนี่ย เพราะใน case study นี้ส่งมานานแล้วนะเรื่องที่ก็เล่ากับเรามานานแล้วนะ
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้มีกรณีแม่และลูกเสียชีวิต ระหว่างการคลอดเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์ตามที่แนบมาด้วยเจ้าค่ะ ทำให้ลูกนึกถึงว่าเป็นกรณีเดียวกับลูกเมื่อ6 ปีก่อน
อ๋อ
ที่ลูกสามารถช่วงชิงเวลาของชีวิตกลับได้ และขออนุญาตมาถ่ายทอดเพื่อเป็น case study เจ้าค่ะ ลูกอายุ 44 ปี มีบุตรสาว2 คนอายุ 16 และ 15 ปี เริ่มเข้าวัดตั้งแต่ปี 2529 ถึง 2530 ในช่วงนั้น ขณะนั้นยังเป็นแอร์โฮสเตสอยู่เจ้าค่ะ ปีพ.ศ. 2538 ลูกได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่3จึงหยุดบินแล้วก็ย้ายมาอยู่หน่วยงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
ช่วงนั้นเพิ่งเสร็จงานกฐินของวัดได้ไม่กี่วัน จึงหวังว่าจะได้เด็กดีมาเกิดด้วย แล้วก็ได้รีบสร้างองค์พระประจำธรรมกายประจำตัวให้ลูกทันที เมื่ออายุครรภ์เพียง3 สัปดาห์ โดยตั้งชื่อลูก ด้วยคำที่เป็นสิริมงคล แม้จะยังไม่ทราบว่าลูกเป็นหญิงหรือชาย แต่เมื่อได้ตรวจอุลตราซาวด์เมื่อตอน6 เดือน จึงได้ทราบว่าเป็นลูกชาย ซึ่งลูกก็ดีใจมากหวังจะให้เขาเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อไปเมื่อเติบใหญ่ ตลอดระยะเวลาที่ตั้งครรภ์ ลูกได้ตั้งใจให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนามาโดยตลอด ตั้งแต่ตั้งครรภ์ลูกคนนี้ สามีลูกก็เริ่มให้ลูกได้มาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนได้โดยสะดวก ไม่ห้ามปรามดังแต่ก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าต่อลูกอย่างที่สุด เช้าวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2539 เป็นวันที่คุณหมอนัดที่มาเตรียมการคลอด เนื่องจากเลยกำหนดคลอดมาหลายวันแล้ว
โอ้
จึงต้องให้ยาเร่งให้มดลูกบีบตัว โดยให้ผ่านทางน้ำเกลือ เวลาผ่านไปได้ชั่วโมงเศษ มดลูกเริ่มบีบตัวและถุงน้ำคร่ำแตก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานก็จะได้เวลาใกล้คลอดเต็มที น้องพยาบาลฝึกหัดได้มานั่งข้างๆ เพื่อตรวจอาการบีบตัวของมดลูก ซึ่งเริ่มบีบตัวถี่มากขึ้น แต่กลับเป็นว่าลูกเริ่มรู้สึกอึดอัด แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนว่ามีใครเอามือเหล็กเข้ามาบีบควักหัวใจ
โอ้
จากนั้นก็เริ่มปวดร้าวไปทั่วกะโหลกศีรษะ
โอ้
ปวดร้าวอย่างรุนแรงไล่ลงมาถึงต้นคอกระดูกสันหลัง ความรู้สึกตอนนั้นถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกัน นึกถึงความรู้เก่าๆว่าน้ำเกลือเดินเร็วไปหรือเปล่า เพราะลูกเรียนจบจากพยาบาลมาเจ้าค่ะ แต่เมื่อมองดูน้ำเกลือที่หยดลงมาอย่างช้าๆก็คิดว่าคงจะไม่ใช่ ในขณะที่อาการหนักขึ้นหายใจติดขัดทุรนทุราย รีบบอกน้องพยาบาลให้ไปตามหัวหน้าเวรมา พอมาถึงเขาก็รีบให้ออกซิเจนและรีบตามหมอมาทันที ตั้งแต่เริ่มมีอาการ ลูกมีสติตลอด เมื่อไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองที่ค่อนข้างร้ายแรงมาก จึงรีบเอาใจจรดศูนย์กลางกายตรึกนึกถึงองค์พระ ปกติแล้วลูกจะสามารถตรึกนึกถึงองค์พระได้ใหญ่ใสสว่างและก็ชัดเจน
ครับ
แต่วันนั้นองค์พระที่ลูกเห็น เป็นเพียงองค์ใหญ่กว่าตัวเองเล็กน้อยสลัวสลัว ไม่ชัดเจนไม่ใสสว่าง แต่ก็ยังพอเห็นองค์ท่านอยู่ที่กลางกายได้ตลอด สักครู่อาการหายใจติดขัดก็ค่อยยังชั่ว คุณหมอมาถึงพอดี พอตรวจอาการแล้วฟังหัวใจลูกในท้องก็พบว่าอยู่ในขั้นวิกฤต คุณหมอรีบส่งเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วน ขณะเดียวกันอาการของลูกก็เริ่มทรุดลง เริ่มหนาวสั่นหนาวสะท้านมากขึ้น ผ้าห่ม 2-3 ผืนก็ยังไม่พอ
โอ้
พยาบาลวิ่งไปเอาผ้าห่มมาให้อีก 4-5 ผืน
โอ้
ตัวลูกก็สั่นอย่างแรงแล้วก็ควบคุมไม่ได้
โอ้
เวลานั้นโกลาหลไปทั่ว หมอและพยาบาลต่างรีบนำตัวลูกเข้าห้องผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิต น่าแปลก ที่ความรู้สึกของลูกตอนนั้นน่ะ ไม่กลัวอะไรเลย ไม่ได้นึกถึงความตาย นึกถึงแต่องค์พระ ตลอดเวลา นึกสงสัยอยู่นิดเดียวว่าทำไมพระท่านน่ะมัวจัง จำคำพูดสุดท้ายที่พูดบนเตียงผ่าตัดได้ว่าหนาวจังเลย ก่อนจะหมดสติไปเพราะยาสลบ เมื่อฟื้นขึ้นมาในตอนเย็นจึงได้ทราบว่าอาการที่เกิดขึ้นนั้นคือ น้ำคร่ำที่หล่อเลี้ยงเด็กหลุดแทรกเข้าไปในกระแสเลือด
โอ้
ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอม ทำให้ร่างกายและสมองขาดออกซิเจนถึงตายได้
โอ้
เป็นอาการแทรกซ้อนในการคลอดที่ไม่สามารถป้องกันและแก้ไขได้เลย 99% ในคนไข้ที่พบมักจะเสียชีวิตหรือไม่ก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิสา เพราะสมองตายจากการขาดออกซิเจน ลูกได้ถามหมอว่าเจอเคสอย่างนี้บ่อยหรือไม่ คุณหมอบอกว่าลูกเป็นเคสที่2ของโรงพยาบาล
โอ้
ซึ่งเคสแรกเกิดมา20 ปีมาแล้ว และผลก็คือเสียชีวิตทั้งแม่และลูก
โอ้
ลูกมีคำตอบเดียวกับตัวเอง สำหรับการรอดชีวิตในครั้งนั้นคือบุญ ลูกสามารถช่วงชิงวินาทีแห่งความเป็นความตาย ระหว่างภพภูมิมนุษย์กับภพภูมิอื่น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าค่ะว่าจะเป็นภพภูมิอะไร ก็คงเพราะบุญจากการตรึกนึกถึงพระธรรมกายที่ศูนย์กลางกายไว้ได้ตลอด ในช่วงเวลาวิกฤตนั่นเอง ส่วนลูกชายของลูกนั้น เขามีชีวิตอยู่ได้เพียง2 วันก็ละโลกไปเพราะโลหิตเป็นพิษ
โอ้
ประกอบกับตัวเขาเองมีความพิการคือหัวใจอยู่ข้างขวา ไส้เลื่อนออกมาทางสะดือ
โอ้
และมือทั้งสองข้างพิการ ความทุกข์จากการสูญเสียลูกชายในครั้งนั้นมหาศาลเกินที่จะบรรยาย เพราะตั้งความหวังกับเขาไว้มาก และไม่มีสัญญาณการใดที่สอเขาว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
ครับ
จะพลิกตำราธรรมะบทใดๆมาช่วยเยียวยา บรรเทาความเศร้าโศกในครั้งนั้นก็หาเป็นผลไม่
ครับ
เสียชื่อลูกศิษย์วัดหมดเลยเจ้าค่ะ เข้าวัดมาเสียเปล่ากลับคิดไม่ได้คิดไม่เป็น แต่ครั้นได้มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อกล่าวไว้ประโยคหนึ่งว่า เขาทำบุญมาแค่นี้
ครับ
เพียงประโยคนี้ประโยคเดียวก็ทำให้ลูกหยุดคิดได้ทันที เขาคงจะมีเวรปาณาติบาตติดตัวมามากทีเดียว นี่ก็คือเหตุการณ์ของศึกชิงภพที่เกิดขึ้นกับตัวลูกเมื่อ6 ปีกว่ามาแล้วเจ้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของคุณพ่อของลูก ท่านเสียชีวิตไปเมื่อปี 37 เป็นมะเร็งปอดและตัดปอดไปหนึ่งข้าง อยู่มาได้10 ปี โดยมะเร็งไม่แพร่กระจาย แต่วันหนึ่งท่านไม่สบายหอบมาก ส่งโรงพยาบาลแล้วให้ออกซิเจนไม่ทัน ทำให้สมองตาย และอยู่โดยใช้เครื่องช่วยหายใจอีก1 เดือนก็เสียชีวิต คุณพ่อเกิดในตระกูลขุนนางที่เป็นเจ้าเมืองมาถึง7 ชั่วคน เป็นเจ้าของคอกม้าแข่งหลายคอก แล้วก็มีภรรยาหลายคน คุณแม่ของลูกเป็นภรรยาที่จดทะเบียน คุณพ่อเคยได้มีโอกาสมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองครั้ง หลวงพ่อทั้งสอง ครั้งหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้กล่าวถึงเวรของการนำม้ามาแข่ง ซึ่งต้องเฆี่ยนตีมัน
ครับ
ให้เร่งฝีเท้าให้ชนะตัวอื่นๆให้ได้ เพื่อจะนำมาซึ่งเงินรางวัลก้อนงามแก่เจ้าของคอก แต่กว่าจะเข้าเส้นชัยม้าก็หอบแทบขาดใจ
ครับ
หลายตัวเส้นใจตายคาสนามก็มี แต่คุณพ่อก็แย้งว่าท่านทำให้คนมีงานทำ
อ๋อ
แต่แล้วอาการเมื่อใกล้สิ้นลมของท่านก็มีอาการใกล้เคียงกับม้าแข่งเหล่านั้น
โอ้
ท่านหอบเพราะร่างกายขาดออกซิเจน
ครับ
เหมือนดังเช่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเคยกล่าวไว้ไม่มีผิด ลูกได้แต่หวังว่าการที่ท่านได้เป็นเจ้าของพระธรรมกายประจำตัว องค์พระบนโดมซื้อที่ดินสร้างธุดงคสถาน ถวายทองคำสรุปหล่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำจะพอช่วยท่านได้บ้างเจ้าค่ะ ยาวหน่อยเลยเร่งอ่าน
ครับ
ฟังรู้เรื่องป่ะจ๊ะ
รู้ครับ
ชีวิตของลูกทุกหนักได้ผ่านมาหมดแล้ว ทุกหนักที่สุด ของคนที่เป็นลูก คือ สูญเสียผู้ให้กำเนิดคือคุณพ่อ ทุกข์ที่สุดของคนที่เป็นแม่ คือสูญเสียลูก
ครับ
ทุกข์ที่สุดของคนที่เป็นเมียคือ ต้องใช้สามีร่วมกับคนอื่น
อ่า
อีกทั้งเคยช่วงชิงกับความตายมาแล้ว
โอ้
จากนี้ไปลูกจึงมองสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเป็นเรื่องเล็กไปหมด
ครับ
ดังเช่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้เคยกล่าวไว้ว่า ล้วนแต่เป็นเรื่องกะโหลกกะลา จะมีเรื่องใหญ่เพียงเรื่องเดียวก็คือ ทำอย่างไรจึงจะตามติดหลวงพ่อและคุณยายในการสร้างบารมีไปได้ตลอด
ครับ
กรณีเช่นลูกจะเกิดเหตุการณ์ระหว่างการคลอดนั้นมีโอกาสเกิดเพียง 0.005% คือ1ในหมื่นใน 20,000 และเมื่อเกิดแล้วก็มีโอกาสรอดเพียง1ในล้าน โดยที่โลกเป็นหนึ่งในนั้นก็เพราะได้มีโอกาสเข้าวัดได้มีโอกาสศึกษาวิชาธรรมกายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง ลูกจึงขอกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง และมีคำถาม ที่จะกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนี้เจ้าค่ะ หนึ่งลูกของลูกของลูกเขาได้ทำกรรมอะไรมา สองสาเหตุที่ลูกรอดตายได้เพราะจากบุญที่ตึกระลึกถึงองค์พระใช่ไหมเจ้าคะ สามคุณพ่อของลูกขณะนี้มีความสุขดีอยู่หรือไม่ ได้ไปสู่สุคติหรือทุคติ สี่ในอดีตลูกได้ทำกรรมอันใดจึงมีเหตุได้รับทุกข์ดังข้างต้น
ครับ
ห้าบุญใดที่จะทำคุณพ่อได้รับความสุข และทำให้ลูกมีชีวิตที่มีความสุขที่มากขึ้น โอ้โหเยอะแยะเลย
ครับ
อ่านเร็วนี่รู้เรื่องไหม
รู้ครับ
คือต้องเร่งเวลานะเพราะมันจะถึงเวลานะ เอาคนเลยนะ เรื่องนี้คือเรื่องฝันในฝัน
ครับ
ออกรายการทุกครั้งคือฝันในฝัน
ครับ
ลูกชายที่ตายน่ะ เคยเกิด เป็นเศษกรรม ที่เพิ่งพ้นมาจากนรกแล้ว
โอ้
ตายเงี้ยมาตั้งหลายชาติ
โอ้
ตอนนี้ก็ ตายแล้วก็ ไปเกิดเป็นมนุษย์
โอ้
แต่ก็แท้งตายไปบ้าง คลอดออกมาแล้วก็พิการแล้วก็ตาย
โอ้
นับจาก6 ปีนี่นะภายใน6 ปีเนี่ย
โอ้
มาแล้ว4 ครั้ง
โอ้
แท้งตาย ออกมาพิการตายเนี่ย นับกันไปเลยเนี่ยภายใน6 ปีเนี่ย4 ครั้ง
ครับอ่า
แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นครั้งที่ 5ตอนนี้ก็ยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่
อ๋อ ครับ
เป็นผู้ชาย ได้สักขวบ นิดๆแต่ก็จะอายุสั้น
ครับ โอ้
เพราะ มีเศษกรรม ส่วนของกรรมเราไปใช้มาแล้ว
ครับ
ลูกชายคนนี้เคยเป็นอดีตสามีในชาติก่อน
โอ้
เราจะเห็นว่าการ ผลัดเปลี่ยนเวียนวนในสังสารวัฏนี่ มันอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องซับซ้อนที่จะต้องศึกษากันนะจ๊ะ เคยเกิดเป็นอดีตในอดีตชาติเคยเป็น สามี เป็นขุนนาง ชอบล่าสัตว์ เป็นเกมกีฬา
โอ้
ด้วยอาวุธในสมัยนั้นซึ่งยังไม่ทันสมัย
ครับ
ใช้ธนูใช้อะไรพวกนั้น ซึ่งเป็นทั้งสัตว์ธรรมดาและก็สัตว์แม่ลูกอ่อน
โอ้
เช่น กวางท้องแก่มึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้กรรมวิบากกรรมที่ปาณาติบาตนี่แหละ จึงทำให้อายุสั้น
ครับ
เกิดตายเกิดตายเกิดตาย ตายอยู่ในครรภ์ออกมาตายหรือแท้งตายก็ ปาณาติบาตสัตว์แม่ลูกอ่อนอะไรอย่างนั้น
ครับ
ซ้ำๆเป็นอาจินกรรมนะ ก็ถือเป็นเกมกีฬา
โอ้ ครับ
แล้วก็ ผู้ที่เป็นเจ้าของเคสสตี้ส่งมาชาตินั้นก็เป็นคนดี เป็นคนที่จิตใจงดงาม
ครับ
มีศีลมีธรรม สามีซึ่งเป็นขุนนางเนี่ยไปล่าสัตว์เป็นเกมกีฬา ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ารักสามีไม่ขัดใจ
อ๋อ
แต่ว่าก็จะมีเศษกรรมอยู่นิดหนึ่ง คือพอล่าสัตว์ถลกหนังอะไรเสร็จแล้วก็เอามา ไว้ที่บ้านบางเขาก็แขวนประดับอะไรต่างๆรู้สึกก็มันก็สวยดีเหมือนกัน
ครับ โอ้
ไอ้ตรงนี้นิดเดียวนี่แหละ
อ๋อ
จึงต้องมาเจอกันอีกเนี่ย
ครับ
เมื่อ เวียนว่ายตายเกิดกันยาวนานกันมาเลยเนี่ย กรรมประจวบเหมาะมาเจอกันเข้า และส่วนที่ตัวเองเนี่ยเจ้าของ case study ได้รอดชีวิตมาเนี่ย สับสนไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ครับ
เจ้าของ case study ที่เป็นแม่ในชาติปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ที่รอดชีวิตมาได้ก็เพราะ ทานศีลภาวนาคือบุญในปัจจุบันนั่นเอง
โอ้
แล้วก็ไม่ได้มีกรรมไปร่วมฆ่าเขา
ครับ
ล่าสัตว์อะไรต่างๆเป็นแต่เพียงไม่ขัดใจสามีเนี่ย
ครับ
เห็นไม่ชอบก็ตามใจ
ครับ
แต่ก็ยินดี บ้างนิดหน่อย เห็นเขาสัตว์ไอ้ตัวนี้ก็งามดี
โอ้
หนังนี่ก็ดีอะไรเนี่ย
ครับ
ที่ใช้สามีร่วมกับคนอื่นก็เพราะว่า ในอดีตก่อนชาติที่จะเกิด เป็น มันจะสับสนหรือเปล่านะก่อนชาติที่จะเกิดมาเป็นภรรยาของอดีตสามี
ครับ
ที่มาเกิดเป็นลูกอ่ะ
ครับ
เคยเป็นผู้ชายรูปหล่อ
ครับ
เจ้าชู้ในกรรมประเภทนี้จะเป็นกรรมเจ้าชู้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
แต่เกิดนานมากแล้วกรรมนานนั้นนะ
ครับ
มาส่งผล เพราะไปทำให้เขาครอบครัวเขาก็มีปัญหาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ชาตินี้ก็มีภรรยาหลายคนด้วยตัวเองแหละ
โอ้
เจ้าของ case study นี่ก็กรรมเจ้าชู้ ส่วนแม่ ของเจ้าของ case study ก็เหมือนกันแหละมีเศษกรรมเจ้าชู้เหมือนกัน
โอ้
เป็นกรรมเจ้าชู้ตามทันหรือเปล่าเนี่ยนี่หลวงพ่อเร่งเล่านะ เพราะเวลามันไม่พอ
ทัน
คือทั้งคุณแม่คุณลูกเนี่ย มีเศษกรรมของเจ้าชู้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ส่วนคุณพ่อของเจ้าของ case study เนี่ย ซึ่งตอนนี้ละโลกไปแล้ว
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
ที่เป็นเจ้าของคอกม้าเยอะแยะเนี่ย
เจ้าของคอกม้า ทานครับ
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ก่อนตายนั่นน่ะ เห็นกรรมนิมิต กรรมนิมิตไอตอนช่วงสุดท้ายนะ
ครับ
ก่อนที่จะถอดกายนะ
ครับ
ทั้งที่หลับหลับตื่นตื่น กายหยาบเนี่ยรู้ตัวหมดรู้ตัวบ้างแต่ตอนจะถอดกายนั่นแหละ
ครับ
เห็นกรรมนิมิตเป็น ทุ่งหญ้าสีเขียว
โอ้
สวย
ครับ
และก็ม้า
โอ้
สวยทีเดียวแหละ
ครับ
เห็นตลอดเวลาเลยมามามา
โอ้
เลย ไปเกิดเป็นม้าตัวเมีย
อ๋อ
เป็นม้าตัวเมีย สีน้ำตาลออก เหลือบทองนิดๆขนน่ะขนนั่นน่ะ
โอ้ ครับ
ที่เป็นม้าตัวเมียก็เพราะกรรมเจ้าชู้แหละ
ครับ
แม้ไปเกิดเป็นม้าก็ยังเป็นม้าผู้หญิง
โอ้
ยังเรดี้ม้า
ฮ่า
แต่ว่าสง่างาม มีขนสง่ารูปร่างท่วงทีสง่า
ครับ
เพราะบุญปัจจุบันที่ทำไว้
อ๋อ
แต่ว่าวิบากกรรมนี้ไปส่งผลให้
ครับ
ไปเกิดเป็นม้าก่อนเพราะใจคุ้นกับม้า แล้วก็จะเป็นม้าอย่างนี้ในอีกหลายครั้งทีเดียว
โอ้
ตอนนี้ก็ยังเป็นม้าอยู่นะลูกนะตอนนี้
โอ้
แต่สง่างามทีเดียวแหละ เมื่อลูกชายไปเกิดเป็นมนุษย์อย่างนั้น พ่อ ของตัวเองไปเกิดเป็นม้าเนี่ย
ครับ
จะทำบุญอะไรมันก็ ไปไม่ถึงแต่ว่าบุญจะไปคอยเอาไว้
ครับ
ก็ทำไปเถิด
ครับ
สักวันหนึ่งเมื่อ พ้นกระแสกรรมแล้วเนี่ยก็คงจะได้รับบุญที่
ครับ
อุทิศส่วนกุศลไปให้ ส่วนตัวเองนั่นแหละ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นก็ สั่งสมบุญบารมีให้มากทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา นี่ก็เป็นเคสสตี้สำหรับวันนี้ย่อๆอย่างรวบรัด
ครับ
เพราะเวลาไม่คอยนะจ๊ะ
ครับ
ถ้าคิดถึง
ครับ
ก็ต้องคิดถึงให้มันถูกหลักวิชา
ครับ
คิดถึงก็ต้องไปถึง
ครับ
ไปถึงให้เห็นหน้านะ ได้เห็นหน้าได้พูดจาจึงจะเรียกว่าคิดถึง
อ่า
เรียกว่า บรรพบุรุษบุพการีของเราคนไหนเนี่ยอยู่ภพภูมิไหนถ้าคิดถึงคิดแล้วต้องไปให้ถึงไปให้ถึง
ครับ
แต่จะไปถึงได้นั้นน่ะต้องฝันในฝันเป็น
ครับ
นะจ๊ะ